กราบสบายดีเบิร์ดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแมนไซก็อยู่ที่ ตอนนี้เราก็อยู่แถวในเขต ใกล้แถวเซ็นทรัลเวิลด์เนาะท่านผู้ชม ถือว่าในเขตนี้ก็เป็นเขตที่ว่า เป็นเขตย่านช้อปปิ้งเนาะ ของ ของคนกรุงเนาะบ่ว่าสิเป็นนักท่องเที่ยวจาก ทางภายในและต่างประเทศเนาะถือว่า ฮิตกันมาในเขตนี้หลาย
ดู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 ให้ทั่วดูให้ทั่ว
ท่านผู้ชม นี่ก็คือ บอนที่เพิ่นมา กราบไหว้บูชาเนาะพระพรหมสีหนาบางคนก็เขาเจ้ามา มาบางคนเขาเจ้าก็มา แบบมาบนไหวเนาะมาบามาบนไหว และเขาเจ้าก็ได้สมปรารถนาและเขาเจ้าก็ มา จ้าง ให้ล่ำแก่แก่บนเนาะ เราสิเห็นเพิ่น แต่งชุดล่ำแก่บน ถือว่าในจุดนี้ก็เป็นจุดที่ว่า มีความเจริญหลายท่านผู้ชม เป็นจุดย่านช้อปปิ้งของ กรุงเทพเนาะ มื้อนี้เฮาก็มากันตอนสวยๆเนาะ ถือว่ามื้อนั้นบ่าวแม่นไซมา ตอนค่ำๆเนาะก็ถือว่า บ่เห็นหยัง ถือว่าเฮาบ่ค่อยเห็นคักเนาะในโซนนี้ว่าเพิ่นใช้ชีวิตกันจังไดในบ่อนแถวนี้ถือว่าเพิ่น เฮ็ด
ไม่ให้ทุกวันหรือเปล่า
ด้านเทิงก็สิเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ท่านผู้ชม ด้านเทิงก็ ถือว่าช่วงนี้รถติดหลาย ในช่วงเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงแลงเนาะหรือว่าสิบหกโมง ช่วงเย็นๆเนาะ เดี๋ยวเราสิมาขึ้น เดี๋ยวเราสิมาขึ้นสกายวอล์กวันนี้เนาะ เพื่อย่างส้มอยู่ด้านเทิงท่านผู้ชม อยู่ในเขตนี้ส่วนหลายก็สิเป็นห้างเนาะ มีแต่ห้างใหญ่แล้วก็ห้างดังๆเนาะ เป็นห้างที่ว่ามีชื่อเสียงในกรุงเทพ ชาวต่างประเทศก็ มักนิยมที่จะมาเที่ยว ช้อปปิ้งในเขตนี้เพราะว่ามีแต่ห้างที่ว่า มีสินค้าแบรนด์ดังเนาะ มีสินค้าแบบแบรนด์เนม อย่างห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็สยามพารากอนสยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์เนาะ ถือว่ามี มีหลายห้างในเขตนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราย่างไปชมกันเนาะ นี่ก็เป็นสกายวอล์ก ถือว่าสกายวอล์กบอนนี่บ่าวแม่นไส้กะกำลังมาย่างครั้งแรกเนาะ ถือว่าสะอาดสวยงามขนาดบอนนี้ ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการเนาะ ถือว่าสกายวอล์กบอนนี้ก็ถือว่ามีความสวยงามหลาย ซึ่งเชื่อมต่อกับ ซึ่งเชื่อมต่อกับหลายห้างแล้วก็หลายโรงแรม หรือว่า หลายห้างหลายโรงแรม หรือว่า คอนโดมิเนียมเนาะในเขตนี้ สามารถเชื่อมต่อกันได้หลายตึก ในเขตนี้ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศเนาะช่วงแลงๆตอน สี่โมงเนาะถือว่ารถก็ค่อนข้าง ว่า ติดแน่น้อยหนึ่งเนาะ ทางด้านลุ่ม ทางด้านลุ่มเนาะเราก็สิเห็น เขาเจ้ามา กราบไหว้เนาะพระพรหมสีหนา ก็สิมี นักท่องเที่ยวหลาย หลายเชื้อชาติเนาะที่ว่า มากราบไหว้เนาะแล้วก็แก้บน บางคนก็ ถวายสร้างถวาย ม้าเนาะถวายลำ อ่า ด้านหน้าของเราก็คือ ทางยกระดับของรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะ เพื่อจุดนี้เป็น ย่านช็อปปิ้งที่ว่า คนนิยมกันมาหลายที่สุดท่านผู้ชม ด้านทางหน้าเฮาก็สิเป็นตึกเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ มันสิมีทาง ย่างขึ้นเนาะบ่อนนี้ ช่วงเวลาสี่โมงท่านผู้ชมตอนนี้ การจราจรนะ อยู่ในกรุงเทพตอนนี้ก็ถือว่า รถหลายเนาะในช่วงนี้ถือว่าเป็นเวลาเร่งด่วนที่หลายๆคน กลับบ้านแล้วก็ กลับมาจากเวียกงานเนาะ จะเข้าสู่บ่อน บ่อนพักอาศัยเนาะในช่วงนี้ หรือว่าบ่าวแม่นไส้ก็ย่างมาจากสกายวอล์กเบื้องนั้นเนาะ เดี๋ยวเราสิย่างต่อไปเบื้องนั้นเนาะ นี่ก็สิเป็นสกายวอล์กที่ว่าจะเชื่อมต่อไปหา ตึกเซ็นทรัลเวิลด์เนาะแล้วก็เป็นสถานี บี ที เอส สยาม เออ คือว่าในช่วงนี้ถือว่าคนหลายหลาย นี่ก็สิเป็นสกายวอล์กย่างไป เข้าสู่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เซ็นทรัลเวิลด์นี่ถือว่าเป็นห้างดัง แล้วก็ หลายๆคนรู้จักเนาะ ถือว่า ถือว่าติดอันดับในกรุงเทพ สำหรับเซ็นทรัลเวิลด์ เพื่อเบื้องนี้ถือว่าเป็นลานกว้างงามเนาะในเขตนี้ นี่ก็คือทางหน้าของ เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ทางด้านนี้เนาะถือว่าบ่าวแม่นไส้มามื้อนั้น ถือว่าเขาทางเบื้องนั้นเนาะ ก็ตั้งบ่ทันยังบ่ทันได้เห็นเบื้องนี้เนาะถือว่าเบื้องนี้สวยงามหลายท่านผู้ชม เพื่อผู้คนมาหลายเนาะในเขต เดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมย่างไปเบื้องนั้นเนาะ เราสิขึ้นบันไดเลื่อน อ่าสำหรับโซนนี้ก็สิเป็นโซนทางย่างเนาะ ด้านเทิง ข้างในก็สิเป็นห้างสรรพสินค้าเนาะ คือว่าหรูหราขนาดท่านผู้ชม ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่ แล้วก็บริเวณของ ห้างนี้ ค่อนข้างว่ากว้างใหญ่หลาย ถ้าเข้าไปทางในนี่ อาจหลงเนาะ มื้อนั้นบ่าวแมนไชมานัดกันกับบ่าวทิวก็ถือว่าเกือบบ่พ้อกันเนาะ <laughs> ต่างคนต่างแบตสิเบิด คือว่าเซ็นทรัลเวิลด์นี่มันใหญ่หลายบ่ฮู้ว่าสิบอกกันว่าจุดใด <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศใน ยาม ตอนกลางเว็นเนาะ โอ้ ขึ้นมาย่างอยู่เทิงนี่สบายท่านผู้ชม แอร์เย็นสบาย ทางข้างด้านซ้ายของเราส่วนใหญ่ก็สิเป็นช่วง อาหารเนาะท่านผู้ชมแต่ เดี๋ยวเราจะไปลงที่จุดนั้นเนาะ นี่ก็เป็นโซนด้านในท่านผู้ชมมามื้อนั้นเราก็บ่ได้มาในโซนนี้เนาะ โอ้ หรูหราขนาด เดี๋ยวเราสิลงไปอยู่ลานกว้างเนาะ เพื่อ เราเห็นร้านอาหาร เป็น Bangkok Street Food เนาะเราสิไปบ่อนนั้นเบิ่ง เซ็นทรัลเวิลด์นี่มันกว้างมันใหญ่อีหลีท่านผู้ชม ถ้าสิถ่ายแท้ๆนี่ระดับ ห้าชั่วโมงนี่ก็บ่ทั่วเนาะ ถ่ายคลิปนี่ มันใหญ่อีหลี เดี๋ยวเราสิออกไปทาง อ้าวท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังอยู่ลานกว้างของเซ็นทรัลเวิลด์เนาะท่านผู้ชม คือว่า เป็นทางหน้าของเซ็นทรัลเนาะ คือว่าบ่อนนี้สวยงามยิ่งใหญ่ขนาด คนก็หลายขนาดเนาะ คือว่าเราเข้าไปข้างในเมื่อกี้นี่ หรูหราอลังการหลายในเขตนี้ นี่ก็สิเป็นย่านช้อปปิ้งดังของกรุงเทพเนาะท่านผู้ชมโอ้ยถือว่ายิ่งใหญ่ สวยงามขนาด เบื้องทางหน้าที่เราเห็นต่อไปหัน ทางหน้าสุดหันก็สิเป็น ศูนย์ Apple เนาะ ผู้ใดที่อยากซื้อ โทรศัพท์ เกี่ยวกับ iPhone แบรนด์ Apple ก็ต้องไป ทางด้านท้ายอันท่านผู้ชม นี่คือทางหน้าของห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เพื่อบ่มันใส่ก็มาด้านนี้เทื่อทำอิฐเนาะ เทื่อครั้งแรกเลยมาทางด้านนี้ เพื่อเป็นจอ เลย เพื่อบ่แม่นใส่ก็ย่างอยู่เนาะเมื่อกี้นี่บ่ฮู้บ่ฮู้เลยว่าด้านเทิงเป็นจอเนาะ เน้นแต่มันเป็นแก้วใสออกมา โอ้ยิ่งใหญ่ขนาด ปลายตึกตัวนั้นก็สิเป็นตึก ใบยกสองเนาะ ในเขตนี้ถือว่า เจริญขนาดเนาะ บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตเซ็นเตอร์เนาะตอน น่าจะเป็น ห้างใหญ่ของบิ๊กซีแล้วเนาะตอนนี้เนาะ หรูหราอลังการท่านผู้ชมเอ้ย อยู่ในเขตนี้ <laughs> พอแม่นใส่ก็เฮาก็ เคยมาบ่อนนี้เนาะ มื้อนั้นก็มาแหละเนาะมาตอนค่ำๆก็ฟ้าวเมื่อเนี่ยได้ มาแต่เบื้อง ทางด้านหลังหั้นเนาะ ก็บ่ได้มาทางเบื้องนี้ เนาะ ถือว่าในเขตนี้ถือว่าสิมีความสะดวกสบายหลาย ในการย่างเนาะ ถือว่า สิมีสกายวอล์ก ทางย่างให้ สู่ตึกหาตึกแต่ละตึกนี่ย่างสบายเนาะบ่ต้องข้ามทางท่านผู้ชม ถือว่าสบายขนาด นักท่องเที่ยวชาว ต่างชาติก็หลายอยู่ในนี้ นี่ก็สิเป็น ตลาดนัดอาหารเนาะ เป็น Bangkok Street Food เนาะ ก็บ่กว้างปานใด เอาบ่แม่นใส่สิพาย่างเขา Bangkok Street Food เนาะ Market นี่ก็สิเป็นบ่อนกราบไหว้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ก็สิมีหอเพิ่นสร้างไว้อยู่นี่เนาะ ก็สิมีผู้คนหลายคน มาซื้อดอกไม้กราบไหว้เนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นกราบไหว้อยู่นี่ก็ส่วนใหญ่สิเป็นดอกไม้ กุหลาบเนาะ กุหลาบแดง เดี๋ยวให้ไปเบิ่ง ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิกราบ อยู่ในนี้ก็สิเป็นพระพรหมชีหนาเนาะท่านผู้ชม เอาครับสิมีอยู่ซ้ำนี้ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สำหรับการพาย่างเลาะในเขตเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ เจริญหลายเนาะในเขตนี้ ถือว่าเป็นย่านช้อปปิ้งดังของกรุงเทพ หรือว่าประเทศไทยเนาะ ถือว่าบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์นี่ถือว่าไผๆก็รู้จักเนาะ แต่สำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิได้ ลาไปก่อนเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแมนไชในเด้อ แต่สำหรับตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสบายดี